เช้านี้นะครับอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะเวลาเรามาเที่ยวเนี่ยก็จะชอบเที่ยวตลาดเช้าของเขาซึ่งตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ตลาดเช้าคมบางนั่นเองเดี๋ยวมีเจ้าถิ่นพาเที่ยวด้วยไป ตลาดเช้าคมบาง ดีดีดี ผู้เชี่ยวชาญ <laughs> ไม่ใช่เรียกเจ้าถิ่น พี่ต่อสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับเชฟโอ้ย่
สวัสดีครับ นี
ยินดีมากเลย
บอกทุกคนก่อนว่าพี่ต่อเนี่ยเป็นเจ้าถิ่นจันทบุรีเป็นคนจันทบุรีเลย
จันทบุรีเลยครับ
แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องวิถีอาหารจันทร์นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นเจ้าของอาหารจันทรโภชนาเป็นร้านอาหารที่เก่าแก่มากใครมาจันทร์เนี่ยต้องห้ามพลาดร้านนี้
ตลาดคมบางเนี่ยเป็นตลาดคนจันทร์จริงๆเลย
ครับ
ของเนี่ยสดๆเลยเนี่ยกระชายเนี่ยครับเนี่ยจะเห็นเปียกๆแฉะๆสดๆเลยเพิ่งเอามาเนี่ยครับข่าอ่อน
เออดูดิดูดู ขาอ่อนแบบสวยมากแต่เวลาถ้ามาจันทร์เนี่ย
เนี่ย ฮะ
อะไรที่มันเป็นตัวเด่น
คือพริกไทย
เนาะเราจะเห็นแบบพริกไทยจันทร์นี่หอมมาก
พริกไทยนี่คือแบบ พริกไทยจันทร์นี่คือเป็นพริกไทย
เออ
จี ไอ ด้วยดินในจันทร์เนี่ยครับมันจะให้พริกไทยของเมืองจันทร์มีความเผ็ดร้อน
เออ นี่ เขาเรียกภูมิประเทศของจันทบุรีมันมีภูเขาด้านหนึ่งมีน้ำด้านหนึ่งทำให้อากาศบริเวณนี้ดินบริเวณนี้มันเป็นดินที่อุดมสมบูรณ์
ใช่ครับแล้วบวกกับดินตรงนี้มันเป็นภูเขาไฟเดิมด้วย
โอ้ภูเขาไฟด้วย
ใช่ใช่ครับเราจะเห็นเลยว่าความอุดมสมบูรณ์ดินเนี่ยโอ้โหมีเต็มไปหมดเลยใช่ใช่ปลูกอะไรก็อร่อยแล้วก็แพงไปหมดเลย
เพราะนั้นแร่ธงแร่ธาตุอะไรมันมันมันอัดแน่นอยู่ในดินอยู่แล้ว เออแต่ว่าไม่ได้มีแค่พริกไทยนะเพราะมันมีสมุนไพรที่มันเป็นสมุนไพรเด็ดของจันทบุรีอยู่
ครับนั่นก็คือกระวานเรียกว่าหน่อกระวาน
เออตัวนี้ หลายคนเข้าใจว่ากระวานมันอาจจะเป็นเม็ดเม็ดหรือเปล่าพี่ต่อ
เราคุ้นเคยกับกระวานเป็นเม็ดๆนะครับหรือไม่ก็เป็นใบกระวานที่ทำอาหารฝรั่ง
เออ อ่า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 
แต่อันเนี้ยเราเรียกว่ากระวานไทยจะเป็นทรงนี้เลย
กระวานเทศนี่คือฝรั่งเรียก bay leaf
อ่าเบลีฟ
อ๋อ
มันจะมีความแบบ
โอ้ยตัวนี้เป็นกระวาน
หอมหอมหวนอวนหอมมากเลยอ่ะ
นี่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  เป็นพืชประมาณพืชเหง้าแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะตัวนี้มันกินได้ทั้งต้นเลย
เป็นทั้งหมดเลยเวลาเขาทานเนี่ยเขาก็จะกรีดกรีดตรงนี้ออกมา
เอาเปลือกนอกออก
เปลือกนอกออกข้างในเป็นแบบเป็นเส้นๆอ่อนๆเอาไปทำอาหารกันได้
แล้วแล้วเขาจะเอามาทำอะไรครับเป็นน้ำพริกเป็นผัด
เอามาผัด ทานกับน้ำพริกก็ได้แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเอามาผัดเหมือนกับเป็นเครื่องเทศในการผัดเผ็ดต่างๆหรือต้ม
ใครมาจันทร์ต้องลอง
ที่ว่าเชฟน่าจะชอบเพราะมันมีกลิ่นเหมือนน้ำหอมเขาเรียกว่าอโรมาติกมากถ้าเป็นภาษาฝรั่งพวกนี้ทำให้เครื่องเทศของเมืองจันทร์สมุนไพรเมืองจันทร์เนี่ยพอเขารวมกันแล้วเนี่ยมันมีความแตกต่าง
เออ เออ อืม
มันให้รสอาหารที่มีเอกลักษณ์
ตัวนี้แหละที่ทุกคนคุ้นเคยและเป็นของดีของจันทร์ด้วย
ของเมืองจันทร์โอ้โหนี่แบบ
โอ้โหเนี่ยดูสดมากอ่ะเนี่ย
สดจริงๆเลยอะ ยอดใบชะมวงเนี่ยก็มาทานน้ำพริกได้แต่อย่างเงี้ยครับเราเอามาต้มแล้วมาแกงชะมวงหมูชะมวงที่ว่าเชฟเคยได้ยินนะครับหมูชะมวงอาหารประจำเมืองจันทบุรีอีกอันหนึ่ง
อ่าอ่าอ่า ใช่ใช่ กินได้เลยใช่ไหมครับ
กินได้เลยครับมันจะเปรี้ยวๆกรอบ
กรอบ เปรี้ยวอ่ะ
มันมีสาร antioxidant เยอะ
อืม
คุณสมบัติเขาเนี่ยเหมือนส้มแขกเลยนะให้ความเปรี้ยวในรสอาหาร
ไม่ฝาดด้วยนะ
ไม่ฝาดไม่ฝาดครับสดครับสด
อืมเพราะว่าแบบ กินเข้าไปแล้วรู้สึกได้
เนี่ยจะเห็นแล้วในในในตลาดเนี่ยสมุนไพรแบบสดๆทั้งนั้นเลยเนี่ยไพรก็แบบเพิ่งเพิ่งเพิ่งเอามา
อันนี้เป็นไพลเนาะ
โอ้ มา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 โอ้โหขอบพระคุณมากครับนี่เรามาจองคิวตั้งแต่ตั้งแต่เช้า นี่คือเร้ว
ตัวนี้ครับเป็นตัวที่
นี่คือเร้วครับเนี่ยคือเร้วเนี่ยโทษที
เฮ้ยเฮ้ย
มันมีความคล้ายๆแฮกแต่พูดพูดถึงแฮกก็เดี๋ยวเขาอายุรู้อายุ
ผมทันผมทัน
ทันทันใช่ไหมทันใช่ไหมมันจะมีความกวนละมุนหอมเดี๋ยวนี้เขาไปทำพวกคราฟโซดา
อ่าครับโซดา
เออครับครับโซดาไปทำค็อกเทล
root beer
อ่า root beer root beer อ่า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 
เออมันมีกลิ่นสมุนไพรนะ
ที่สำคัญอันนึงเนี่ยเขาเนี่ยครับเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าสารกันบูดธรรมชาติถ้าเวลาเราทำมาตำกับน้ำพริกอะไรเนี่ยฮะแล้วเอาใส่เข้าไปเนี่ยมันก็จะช่วยยืดอายุ
อ่า ยืดอายุได้
อ่าแล้วก็หอมด้วย
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นเร้วในอาหารจันทร์อะไรบ้าง
ฮะ มีที่แน่ๆคือก๋วยเตี๋ยวหมูเลียง
ก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงเขาเรียกว่าเพิ่มกลิ่นเพิ่มมิติที่เป็นเฉพาะตัวของจันทร์ใช่ไหมครับ
เพิ่มกลิ่นมันมีความอ่ามันมีความกลิ่นมันมีความอ้วน
กินอาหารจันทร์นะโอ้โหเหงื่อออกแบบน้ำมูกไหลแบบ
อ่าอ่าอ่า ใช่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 เมืองจันทร์เนี่ยสมุนไพรกับเครื่องเทศเนี่ยมันเยอะมากๆเลยศึกษาดูเนี่ยมันเป็นเส้นทางสายไหมทางทะเลสมัยก่อนเนี่ยเราเราค้าขายกับต่างประเทศสมัยตั้งแต่รัชกาลต้นรัตนโกสินทร์เนี่ยครับเขาก็มาปลูกเครื่องเทศกันแถวๆนี้แล้วก็ส่งไปที่พระนครอย่างแม่น้ำจันทบูรเนี่ยครับก็จะเป็นเส้นทางหลักเลยกับการส่งของจากของป่าเนี่ย
ขับพิษเลย เข้าใจเออ เป็นเมืองท่าเนาะ อืมอืมอืม
มาแล้วก็ เอาไปกรุงเทพเขาบอกว่าถ้าไม่อยากให้ของถูกเนี่ยอยากให้คนจันทร์เอาของมาปลูกเพราะดินมันดีมันดีมันดีมันจะขึ้นเยอะแยะไปหมดเลย
เจ็บอ่ะมันมีหนาม <laughs> มันมีหนามนี่มันแหลมมากเลยอ่ะผมเอาพริกไทยอ่อนด้วยแต่ว่าไม่ต้องเยอะมาก กินไม่หมด สิ่งนี้เป็นกระวานเราซื้อด้วยเอาเร็วด้วย ไปเดี๋ยวเราไปร้านอื่นต่อพี่ต่อ
ป่าเราไปร้านอื่นกัน เนี่ยครับบรรยากาศตอนเช้าก็จะเป็นแบบภูทรภูทร
เฮ้ยผมชอบมากผมชอบมีแบบมันมีของกินอ่ะ
มีความคึกคักเออมีของกินกินเลยก็ได้
มันมี วัตถุดิบจะไปทำอาหารก็ได
ใช่ ครั้บตรงนี้ก็จะเป็นของจันเยอะ
เฮ้ยอันนี้อะไรครับพี่ต่อ
อันนี้คือคือมันครับมันแล้วเวลาเขาจิ้มเนี่ย
มันมือเสือ อ๋อกินน้ำตาลนี่ปะ
ที่เห็นเนี่ยไม่ใช่ถั่วนะนี่คือน้ำตาลคนจันเรียกน้ำอ้อยอ่าน้ำตาลอ้อยนี่คือเส้นจันท์ผัดปู
น้ำตาลอ้อยใช่ไหมครับ
แล้วก็ข้าวเกรียบน้ำจิ้มแป้งก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแหละครับมีน้ำจิ้มกุ้งแห้งคล้ายๆอาจาดอ่ะวิธีการทานหรือว่าอาหารบางอย่างเนี่ยมันได้รับอิทธิพลมาจากอาหารเวียดนามเยอะมาก
ใช่ไหม อ๋อ จริงๆผมเคยได้ยินคนจันทร์เนี่ยเป็นการรวมตัวกันของหลายชาติพันธุ์
อืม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 จริงครับจริงครับไทยจีนยวนนี่เท่าไหร่ครับ
จริงไหมพี่บอ อันนี้ยี่สิบอันนี้เท่าไหร่นะครับยี่สิบยี่สิบเป็นสี่สิบ
อันนี้ แล้วนี้เนี่ยอันนี้ไปทอดอร่อยนะเนี่ย อันนั้นได้เนื้ออันนี้ได้กรอบๆถ้าอยากกินกรอบๆแบบ
อ๋อเออเออ
แคลเซียมเยอะๆนะให้ผมตัวเนี้ย
เราอยู่กรุงเทพใช่ไหมครับเวลามาเที่ยวตลาดเช้าอะไรพวกเนี้ยเห็นของอะไรบางทีก็ต้องคิดว่าแบบซื้อแล้วเนี่ยจะเก็บกลับไปถึงบ้านหรือเปล่าใช่ไหม
อ่า ยังไงบ้างที่เราอยากซื้อเมื่อไหร่ก็ซื้อได้เลย
เออเมื่อกี้เห็นปลาปลากระบอกแบบเอออยากซื้อแต่คนที่เขามีบ้านอยู่ที่นี่เขาอยากซื้ออะไร
ใช่เดี๋ยวได้ทานเลยเดี๋ยวได้ทานเลย
<laughs>
ตรงนี้จะเป็นขายพริกแกงเขาก็ตำเองทำเองเนี่ยครับพริกแกงจันทบุรีที่เป็นเอกลักษณ์เนี่ยครับเขาจะมีความสดพริกสดพวกเครื่องสดอะจะอยู่ในนี้เยอะสมุนไพรสดอะอยู่ในพริกแกงกลิ่นหอม
อ๋อพี่แกง เออเออเนี่ย เห็นเห็นชัดเลย
คนละแบบกันเลยแล้วมันมันความสดชื่นอะ
พี่ต่อไปยา
ได้เอาไปเลยเพราะเจ้าถิ่นยังโดนป้ายเหมือนกันเลย
เราโดนตลอดเลย ไปครับ
เราจะไปดู
เอ้เมื่อกี้เห็นส้มจี๊ดพี่ต่อ
เอ๊ะส้มจี๊ดตรงไหนลูกอ๋อตรงนู้นใช่ไหม โอ้โห ส้มจี๊ดเนี่ยจี๊ดจ๊าดมากเปรี้ยว ที่มีความกลมกล่อมเอาไปใส่กับน้ำพริกครับอร่อยมากเลย น้ำพริกกะปิโอ้แทนมะนาวเลยครับต้มยำก็อร่อย
แทนแทนแทนมะนาวเลยนะ ส้มจี๊ดขายไงครับผม
สามสิบบาท
หวานไหมครับ โอ้โห
อย่าไปพยายามเลยเชฟ
ถึงว่าเขาเรียกว่าส้มจี๊ด
ส้มจีส้มปี
หรือว่ามันปี๊ดเนี่ยเพราะมันปี๊ด เริ่มจะถือไม่ไหวแล้วครับมีเจ้าถิ่นมานี่แบบซื้อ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 โอ้โหดูดิคนจันเนี่ยขายเก่งมาก มันเปรี้ยวป่ะครับ
หวานเนี่ยจ้ะ
มันเป็นฤดูมันเหรอครับ
มันมีทั้งปี
ปลูกเองที่นี่
จ้าของ
คอนเทนต์วันนี้จะแกะสละยังไงให้มันแบบง่าย
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
เนี่ยนะมันเป็นร่องของมันอยู่แล้วเนี่ย
บิดนิดเดียวเองกึกเดียวเอง
หลุดเลยหลุดเลย ทำไม่เป็นเลยดิดูเสร็จปุ๊บก็ทำไม่เป็นอยู่ดี
<laughs> เนี่ยตรงนี้ครับเนี่ยเชฟ
ได้ครับ มีอะไรครับพี่ต่อ
นานๆเนี่ยเราจะเห็นทุเรียนกวนที่แบบปั้นเป็นแท่งๆแล้วก็ผูกหนังยางสองข้างเนี่ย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 เป็นทุเรียนบ้านเป็นทุเรียนเบญจพรรณอาจจะไม่ได้ทุเรียนในกระแสแต่ก่อนเนี่ยครับเขากวนกันอ่ะเขาใส่เป็นปี๊บแล้วก็มาตักก็จะเอามาปั้นเป็นกิโลครึ่งกิโลแล้วก็มาปั้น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 แล้วก็แพ็คอย่างนี้เดี๋ยวนี้มันมีเครื่องอุปกรณ์แล้วก็เขาก็ใช้เครื่องทำกันหมดแล้ว
ไอ้ไอ้นี่ อ่า เอามาแพ็คใส่ อันนี้อะไรครับ
อันนี้เผือกกวนค่ะ
โอ้เพิ่งมา
เผือกกวน
แบบกวน
เผือกกวนแบบโบราณค่ะไม่ใส่แป้ง
แล้วขายยังไงครับเผือกกวนเนี่ย
ชิ้นละสิบบาท
ของโบราณนี่เอาไปฝากคนโบราณที่บ้าน
ก็ว่า
ขอซื้อสักสามชิ้นนะ
เห็นไหมมีแต่คนโบราณซื้อ
นะคนโบราณซื้อ
ต่อไปนะครับถ้ามาที่จันทบุรีเนี่ยให้มาลองกินตะกั่วดูตะกั่วเป็นภาษาจีนฮกเกี้ยนแปลว่าเต้าหู้คนจีนที่เข้ามาเอาเต้าหู้มาด้วยใช่ไหมครับ
ฮะ ใช่เอาเต้าหู้มาด้วย
เห็นบอกว่ามีโรงเต้าหู้ใน
อยู่ที่ท่าใหม่ครับอร่อยมากแล้วก็เป็นเต้าหู้เนื้อดีเอาถุงหนึ่งครับพี่
พี่ต่อเราก็นักช็อปเหมือนกันนะครับ
โอ้โหนี่นะครับเนี่ย แต่เนี่ยดูประมาณแค่นี้นะไม่กี่ร้อยบาทเองนะแบบนิดเดียวดูเรานี่แบบเต็มไม้เต็มมือกันเลยเนี่ย
ใช่ถูกต้อง ใช่ ผมลองนี่ก่อนเลยอ่ะพี่ต่อเล่ามาอยากกินมากที่เนี่ยมีเอกลักษณ์ตรงที่ว่ากินกับน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มอันนี้เป็นมีกุ้งแห้งด้วยนะครับเหมือนกับน้ำจิ้มอาจารย์นี่แหละครับ
ชิม
เปรี้ยว
อืม กุ้งแห้งนี่สร้างความแตกต่างนะ
ใช่ครับ
แล้วแป้งก็แบบนุ่มไม่กระด้าง
ครับนี่พี่อยากให้เชฟชิมนี้ครับเขาก็อยู่ในครอบครัวเดียวกันเขามีเป็นของหวานไส้มะพร้าว
อืม อืมอร่อย อันนี้เป็นแบบมีงานะครับ อร่อย ครบจบทุกอย่าง <laughs> ในตลาดเดียว
ครบจบทุกอย่าง เนาะ
หอมนะ
เป็น home cook จริงๆอ่ะเป็นแบบว่า
หอมเนียนแล้วก็
หอมเนียน
ไม่ได้หวานจัดเลยอ่ะผมว่าอันนี้อร่อยแล้วก็มีนี่ด้วยนะพี่ต่อ
เนาะ
เป็นเผือกกวนโบราณกว่าที่จะกวนให้เขาเป็นเนื้อเดียวกัน
ใช่
แล้วก็ละเอียดเนี่ย เนี่ยดูดิ เนื้อเขาละเอียดมาก อืม อันนี้ก็ดีพี่ต่อ
อ่าดีใช่ไหม
รู้เลยว่าตั้งใจกวนออกมามาก
ตะกัวก็เป็นภาษาจีนนี่แหละครับก็คือเต้าหู้
อร่อย
แต่นุ่มๆหวานๆหอมๆนะครับ
อืม ต้องบอกว่าอาหารคนจีนเนาะที่จะพื้นฐานเหมือนกัน แต่ด้วยความที่เข้าใจว่าที่จันทร์เนี่ยมีน้ำดี
อ่า
แล้วก็มีวัฒนธรรมของการทำเต้าหู้มาดั้งเดิมอยู่แล้ว
ใช่ครับเชฟจะเห็นได้ว่าเราพูดถึงเส้นจันทร์เส้นจันทร์จนเป็นคำสามัญไปแล้วน้ำเนี่ยคือตัวแปรสำคัญเลยที่ทำให้เส้นจันทร์เนี่ยแตกต่างจากที่อื่น
อืม
เราค้นพบว่าโรงงานก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ในจังหวัดจันทบุรีเนี่ยครับเป็นโรงงานที่อยู่บนเส้นเขาสะบาปซึ่งมีน้ำแร่
อืม
ทำไมเส้นก๋วยเตี๋ยวของจันทร์เนี่ยมันมีความหนึบนุ่มกว่าที่อื่นๆ
อืม
อ่า
ความหลากหลายของอาหารจันเนี่ย มันมาจากหนึ่งมาจากดินมาจากน้ำแล้วสุดท้ายมันมาจากคนเนาะ
ครับ ใช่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 
รวมกันกลายเป็นอาหารจันที่แบบ
ถูก
ต้องบอกว่าผม enjoy มากๆ
อยากให้ใครมาเที่ยวเมืองจันทร์ได้มาลองเจอมุมใหม่ๆของเมืองจันทร์ตลาดจะอยู่ถึงหกโมงถึงเจ็ดโมงครึ่งเนี่ยไม่เกินแปดโมงก็ก็วายแล้ว
มันจะวายแล้วใช่ไหมครับ
ก็วายแล้ว
ตลาดคมบางน่ารักมาก เอาจริงมันมีสีสันน่ะ
ใช่คนเนี่ยนะทำให้มันเกิดสีสันของชีวิตนะครับในตลาด
ใช่ จริงแล้วแม่ค้าน่ารักทุกคน
ก็มาเที่ยวคมบางกันครับ
มาสายอดกินนะครับ ไปด้วยนะ มาถึงเมืองจันทร์นะครับ ถ้าใครอยากจะนั่งรถ local ชมวิวทิวทัศน์ ก็มาใช้บริการรถมาสด้าได้ ที่นี่เขาเรียกรถมาสด้านะ เหมาเที่ยวก็ได้ เหมารายวันก็ได้ก็แล้วแต่เรา open air อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะนั่งรถมาสด้านะครับ ไปที่ร้านจันทรโภชนาเนาะไปดูว่ากระบวนการทำอาหารจันเนี่ยที่อยู่แบบในครัวเนี่ยเขาเอาวัตถุดิบจันเอาไปทำอาหารจันได้ยังไงบ้าง ถึงแล้ว จันทรโภชนา ปะ เส้นจันเนี่ย แล้วก็มีน้ำปรุงด้วยน้ำปรุงก๋วยเตี๋ยวจันน้ำซอสไปผัดพอชั่นได้เลยมาปี๊ดนะครับเข้มข้นนี่ก็มีน้ำสลัดด้วยแต่ว่าสิ่งที่มาจันนะทั้งทีควรจะเอากลับบ้านไปก็คือพริกไทยดำพริกไทยขาวก็แล้วแต่ชอบนะแต่ว่าพริกไทยขาวเนี่ยมันก็คือพริกไทยดำที่เอาผิวออกอีกสิ่งหนึ่งก็คือกะปิจัน นอกจากนั้นมันมีครับโซดาด้วยเร้วเร้วหอมนี่ เฮ้ยอันนี้ต้องควรลองควรโดนเนี่ยอันนี้ ใครอยากหาของฝากของดีจันกลับบ้านก็มาที่ร้านจันทรโภชนาได้เลยนะเขามีครบ อ่าพี่ต่อครับ
ครับ
ตอนนี้จากวัตถุดิบที่เราเห็นที่ตลาด แล้ววันนี้กลายมาเป็นจานอาหารแล้ว จานอาหารพวกนี้เนี่ยมันเป็นจานอาหารที่เราพบได้ที่จันทบุรีเท่านั้นหรือเปล่า
น่าจะเท่านั้นนะตอนนี้นะ
อืม
อย่างเช่นกระวานเนี่ยก็ไม่มีที่ไหนเอาไปผัดเอาไปทำใช่ไหมครับ
ใช่ผมไม่เห็นนะ กระวานเนี่ยเขาเป็นต้นเนาะเวลาเราใช้เนี่ยมันต้องปอกเปลือกข้างนอกออกกรีดแล้วก็
อ่ามันต้องปอกเปลือกกรีดมาแล้วก็
ลอกคล้ายๆกับตัวหน่อไม้เนาะเป็นเปลือกข้างนอกออก
อ่า ครับเขาจะเรียกว่าหน่อกระวาน
ออกเรียกหน่อกระวานใช่แล้วข้างในมันก็จะกลายเป็นแบบเป็นเส้นขาวๆยาวๆ
อ่าเขาเรียกหน่อกระวานใช่ ครับครับถ้าเราหั่นแบบเฉียงขวางๆมันจะให้น้ำมันหอมระเหยออกมาในอาหารเราได้เยอะขึ้นอย่างต้มเนี่ยครับก็คือกระวานที่เราเห็นเราใช้กระวานเรานี่คือคนจันเลยนะครับใช้กระวานเนี่ยแทนตะไคร้แล้วความเปรี้ยวที่เราใช้อยู่ในนี้เนี่ยครับใช้ระกำระกำด้วยมะนาวด้วยหรือน้ำส้มมะปี๊ด
อ่าอ่าอ่า
มันจะเป็นความเปรี้ยวที่ละมุน
ขออนุญาตลองเลย
ครับ
เอาตัวแรกๆที่มันเป็นตัวหลักของจันทบุรีเลยก็คือว่าตัวกระวาน
กระวานกระวานก็จะเห็น
ซึ่งเมนูนี้ชื่อว่า
ปลาผัดฉากระวานครับ
นี่แหละครับปลาผัดฉากระวานต้องบอกว่าที่เราเห็นเป็นแบบเนี้ยไม่ใช่กระเทียมเนาะ
ปลาผัดฉากระวาน ไม่ใช่กระเทียมเลยครับ
เนี่ยคือกระวาน
ลองชิมดู
กลิ่นก็มันก็
นะมันก็จะมันมันจะกลิ่นสมุนไพรอ่ะที่ออกมา
เป็นสมุนไพรอ่ะ กลิ่นมันจะเฉพาะตัวมากแล้วก็
ครับครับ
ยังคงความกรอบแล้วก็สามารถที่จะแบบบางบางอย่างเราจะเจอ พวกเง่าพวกอะไรที่มันมีเสี้ยนมีอะไรมากๆเราก็เคี้ยวไม่ได้ใช่ไหมครับ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ ครับครับ
แต่ตัวเนี้ยอ่อนกรอบแล้วก็ได้ความหอมด้วย
อ่า ใช่
นั่นเลยทำให้จานนี้มันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆหน่อกระวานนะครับบอกได้เลยว่าใบยาทุกคนนะถ้ามีโอกาสลองเอาไปทำอาหารดูมันอร่อยมาก
ครับ พี่อยากให้เชฟได้ลองทานกับกระวานเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่คือคือหน่อกระวานนะครับ
อ่ะ ไหนๆมาหน่อกระวานแล้วมาเจอต้ม
นี่
ปรุงปลาด้วย <laughs> ขอชิมน้ำก่อนเนาะ
ปรุงปลาด้วยปรุงปลาด้วย
เฮ้ย แนวมันอะออกแบบ น้ำต้มยำนะ แต่กลิ่นแล้วก็ ความหอมของมันอะไม่ใช่
อืม
ระกำเนี่ยมันทำให้จานนี้มันมีความเปรี้ยว พิเศษอะบอกไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่า
มันนวลนวลมันเปรี้ยวนวลนวล
ผมก็ไม่เคยเอาระกำมาทำอาหารหรอก
อ๋อเหรอครับ
ใช่ครับ อร่อยมากคนจันเนี่ยมือจัดจ้านเนาะใครชอบรสจัดเนี่ยจันเนี่ยถึงถึงจริงตัวถัดไปผมอยากโดนตัวเนี้ย
แซ่บแรงมากเลยนะ
อันนี้มันคล้ายๆ
แกงหมูขิงแห้งครับ
แกงหมูขิงแห้งเนาะ
ขิงแห้งเนี่ยคำว่าแห้งเนี่ยมันต้องกดสะกดด้วยฮอนกฮูก
อ๋อเหรอ
ในขิงแห้งเนี่ยครับก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เป็นส่วนผสมของพวกน้ำพริก
อ่า
ภาคตะวันออกครับ
อยู่ในเครื่องแกงเนาะ
เป็นเครื่องแกงแล้วก็จะทานกับพริกไทย
เดี๋ยว
มีใบเนี่ยกระเพราโหระพายี่หร่า
ซึ่งสมุนไพรมันอัดอัดแน่นอยู่ข้างในมากๆต้องเหี่ยข้าวหน่อยเนาะ
โอ้โอ้ต้องทานกับข้าวครับ
อืม อันนี้สนุกเลยอ่ะ
งาเผ็ดร้อน
กัดเข้าไปยังรู้สึกถึงโดนสมุนไพรอยู่เลยนะไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นนะครับแล้วหอมมากโอ้อันนี้จัดจ้านนะครับ
ครับ
มันขึ้นขึ้นขึ้นมาแบบหลายๆตัวอะไรเงี้ยครับแล้วก็
อ่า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  อ่าครับ
ตอนนี้ปากเริ่มแบบ
เริ่มแบบอวนแล้วใช่ไหม
เริ่มร้อนละเริ่มร้อน <laughs> และตัวนี้นะครับใครมาจันเนี่ยก็ต้องกินจานนี้ก็คือเส้นจันท์ผัดปูนั่นเองไอ้พวกผัดก๋วยเตี๋ยวแบบนี้ก็ได้รับอิทธิพลจากจีน
ผสมกับรสปากของคนไทยที่มาเจอสมุนไพรต่างๆสีแดงๆที่เกิดในก๋วยเตี๋ยวเส้นจันท์ผัดปูเนี่ยครับก็จากพริกแห้งกระเทียมหอมแดง
หอมแดง
มาตำรวมกันแล้วก็ไปผัดกับน้ำตาลอ้อยแล้วก็ใส่เกลือแล้วก็มาผัดเขาจะต้องใช้ก๋วยเตี๋ยวเส้นแห้งมาผัดค่อยๆผัดไปเรื่อยๆกับน้ำปรุงค่อยใช้เวลากับมันแล้วปูที่ใช้เนี่ยจะใช้แบบนี้ก็ได้อันนี้คือปูกระตอยคือปูตัวเล็กๆมาทอดให้กรอบนะครับ
ครับ รสชาติที่ถูกต้องเป็นยังไงครับ
ก็จะเปรี้ยวเค็มหวานนี่แหละครับ
อ่าเปรี้ยวเค็มหวาน
เปรี้ยวเค็มหวาน
ผมว่ารสกำลังดีเส้นเนี่ย
ฮะ
ยังเหนียวนุ่ม
เนี่ยจะเห็นความจัดจ้านของรสชาติเนี่ยมันทำให้เราต้องทานกับพวกแตงกวาหรือทานกับข้าวกินไปกับข้าวไปเลย
อย่าคิดอย่าคิดว่ามันเป็นแป้ง
อย่ากินว่ามันอาหารจานเดียว
เอาเข้าใจเข้าใจ
ต้องเป็นอย่างนั้นอ่า
ขอบคุณครับพี่ต่ออันี้นี้เนี่ยแบบ
อันน ที่เราไปเจอในตลาด
ที่บอกว่าเราอะในฐานะนักท่องเที่ยวไม่มีโอกาสซื้อในสิ่งที่เราแบบหมายตาต้องใจไว้แต่พี่ต่อก็รู้ใจเรานะครับ
เนี่ยพี่ตั้งใจมาทำให้ทานรู้เลยแล้วก็เนี่ยเห็นไหมปลากระบอกไข่โอ้ตัวนี้สวยงาม
ปลากระบอกเนี่ยน้องตาใสมาก
กระบอกใช่
ตบตาน้องมาแต่เช้าแล้ว
อืม
อร่อยมากโดดมากครัวพี่ต่อทอดดีด้วย
อืม อีกอันหนึ่ง
มาเมืองจันทร์ขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้ หมูชะมวงจะไม่เหมือนที่อื่นแกงหมูชะมวงอ่ะเราเชื่อว่าน่าจะได้รับอิทธิพลจากอาหารเวียดนาม
อืม
เราจะเจอลักษณะอาหารอย่างเงี้ยเป็นสตูแบบนี้ครับแต่ทำจากปลาโอที่เวียดนามตอนกลาง ซึ่งมันก็สอดคล้องกับกลุ่มคนที่อพยพมาอยู่ทางจันทบุรีเปลี่ยนจากปลาเป็นหมูแล้วเราก็เพิ่มใบชะมวงเข้ามาจะเปรี้ยวเค็มหวานครับอันนี้มีเผ็ดปลาแรมปลาแรมนิดหนึ่ง
อร่อยหมูชะมวงอร่อย
อร่อยแบบนี้อาหารจันเนี่ยครับรสชาติที่มาให้เกิดความแตกต่างเนี่ยเกิดจากสมุนไพรแล้วก็เครื่องเทศมันเลยทำให้เกิด ความเป็นเอกลักษณ์
อืม
ของรสชาติอาหารของภาคตะวันออกแม้กระทั่งพวกแบบว่าการทานใบไม้ใบผักของจันทบุรีเนี่ยครับก็แตกต่างจากที่อื่นๆบวกกับความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่
อืม จริง
เรามีทั้งอาหารทะเลสิงสาราสัตว์ที่เราเอามาทำอาหารได้เยอะแยะมากมายนะครับมันก็เลยกลายเป็นอาหารบวกกับวัฒนธรรมและวิถีชีวิตที่มันหลั่งไหลเข้ามาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
อืม ผมรู้สึกว่ามันมีความรุ่มรวยเนาะจันทร์เนี่ยมีภูเขา
ครับ
มีน้ำตก มีทะเลที่สำคัญคือมีวัฒนธรรมอ่ะคือเข้ามาเดินในเมืองก็น่ารักมากๆแล้วอ่ะ
ครับ
และที่สำคัญมากกว่านั้นเนี่ยคือจะเอาให้ครบการเที่ยวอย่างแบบได้อรรถรสเนี่ย คุณต้องมาลองอาหารจันทร์ด้วยนะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่แบบ อยากให้ทุกคนปักหมุดอ่ะลองมาดูนะครับแล้วคุณจะหลงเสน่ห์จันทบุรีอย่างแน่นอน